พระธาตุหลวงเวียงจันทร์เที่ยวสปปลาวหนึ่งวัน สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่เมือง เวียงจันทร์เมืองหลวงของสาธารณรัฐประชาชนลาว เต็มไปด้วยปูชนียสถานสำคัญ หนึ่งในนั้นก็คือ พระธาตุหลวงเวียงจันทร์ สาสนสถานที่สำคัญที่สุดแห่งประเทศ เรียกได้ว่าหากไม่ไปกราบไหว้สักการะ ก็เหมือนไปไม่ถึงเวียงจันทร์เลยทีเดียว ตามเรามาเที่ยวชมความสวยงามของที่นี่กันได้เลย หลังจากที่เราข้ามสะพานมิตรภาพไทยลาว จากหนองคายมาถึงเวียงจันทร์เป็นที่เรียบร้อย ที่เที่ยวเวียงจันทร์ที่ต้องห้ามพลาดเลยก็คือ การได้มาสักการะพระธาตุหลวงเวียงจันทร์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของสปปลาวกันนั่นเอง สำหรับค่าเข้าชมพระธาตุหลวงเวียงจันทร์ คนละ สามหมื่น กีบ หรือประมาณ หกสิบ บาทไทย หลังจากซื้อตั๋วเข้าชมเรียบร้อยแล้ว ก็ได้เวลาเดินเข้าไปชมด้านในกัน เพราะแค่เห็นไกลๆจากด้านนอก ก็สวยงามอลังการมากๆเลยทีเดียว พระธาตุหลวง หรือพระเจดีย์โลกจุฬามณี นับเป็นปูชนียสถานอันสำคัญยิ่งแห่งเวียงจันทร์ และเป็นศูนย์รวมใจของประชาชนชาวลาวทั่วประเทศ ตามตำนานกล่าวว่า พระธาตุหลวงมีประวัติการสร้างนับพันปีเช่นเดียวกันพระธาตุพนมในประเทศไทย และปรากฏความเกี่ยวพันกับประวัติศาสตร์ของดินแดนทางฝั่งขวาแม่น้ำโขงอย่างแยกไม่ออก สถานที่นี้ถือได้ว่าเป็นสัญลักษณ์สำคัญอย่างของประเทศลาว ดังปรากฏว่าตราแผ่นดินของลาวที่ใช้อยู่ในปัจจุบันนี้มีรูปพระธาตุหลวงเป็นภาพประธานในดวงตรา ตำนานการสร้างพระธาตุหลวง ตามตำนานอุรังคุนิทานได้กล่าวไว้ว่า พระธาตุหลวงสร้างขึ้นคราวเดียวกับการสร้างเมืองนครเวียงจันทร์ หลังจากก่อสร้างพระธาตุพนมแล้ว ผู้สร้างคือบุรีจันทร์อ้วยหลวย หรือพระเจ้าจันทบุรีประสิทธิศักดิ์ เจ้าเหนือหัวผู้ครองนครเวียงจันทร์พระองค์แรก พร้อมกับพระอรหันต์ห้าองค์ เพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุส่วนหัวเหน่า ยี่สิบเจ็ด พระองค์ ซึ่งได้อัญเชิญมาจากเมืองราชคฤห์ประเทศอินเดีย โดยก่อเป็นอุโมงค์หินคร่อมไว้ อุโมงค์นั้นกว้างด้านละห้าวา ผนังหนาสองวา และสูงได้สี่วาสามศอก เมื่อได้ทำการบรรจุพระบรมสารีริกธาตุแล้ว พระเจ้าจันทบุรีจึงได้มีพระราชดำรัสให้เสนาอำมาตย์สร้างวิหารขึ้นในเมืองจันทบุรี หรือนครเวียงจันทร์ห้าหลัง เพื่อให้เป็นที่อยู่จำพรรษาของพระอรหันต์ทั้งห้าองค์นั้นด้วย ตามตำนานดังกล่าว ระบุศักราชการสร้างว่าอยู่ในช่วง พศ สองสามแปด ในระยะต่อมาแม้ว่าชื่อของเวียงจันทร์จะไม่ได้ปรากฏในหนังสือประวัติศาสตร์ใดเลย แต่อย่างไรก็ดี นครเวียงจันทร์ก็ยังคงเป็นเมืองสำคัญอยู่ตลอดมา ดังปรากฏการอ้างถึงชื่อเมืองเวียงจันทร์ในหลักศิลาจารึกของพ่อขุนรามคำแหง และในพงศาวดารลาวฉบับต่างๆ ก็ระบุด้วยว่า นับตั้งแต่พระเจ้าฟ้างุ้มเสวยราชสมบัติที่เมืองหลวงพระบางแล้ว ก็ได้มีการส่งเชื้อพระวงศ์และขุนนางสำคัญมาปกครองเมืองนี้โดยตลอด จนกระทั่งในปีพ.ศ. สองพันหนึ่งร้อยเก้า หลังจากสมเด็จพระชัยเชษฐาธิราช วีรกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ของอาณาจักรล้านช้าง ได้ส่งย้ายราชธานี เมืองเชียงทองหลวงพระบาง ลงมายังนครเวียงจันทร์ได้หกปีแล้ว พระองค์จึงได้มีพระบรมราชโองการให้สร้างองค์พระธาตุหลวงขึ้นมาใหม่ ในเขตพระราชอุทยานทางด้านทิศตะวันออกของกรุงเวียงจันทร์ โดยสร้างครอบพระธาตุองค์เก่าที่มีมาแต่โบราณกาล เมื่อสร้างพระธาตุหลวงเสร็จแล้ว จึงทรงขนานนามพระธาตุนี้ว่า พระธาตุเจดีย์โลกจุฬามณี หรือพระธาตุใหญ่ แต่คนส่วนมากมักเรียกว่าพระธาตุหลวง และมีพระราชโองการให้อุทิศข้าพระธาตุจำนวน สามสิบห้า ครอบครัว อยู่เฝ้ารักษาพระธาตุนี้ พร้อมทำที่ดินสำหรับให้ครอบครัวของข้าพระธาตุทำกิน รูปพระธาตุมีความสูง สี่สิบห้า เมตร รูปลักษณะคล้ายดอกบัวตูม อันหมายถึงสัญลักษณ์คำสอนของพระพุทธเจ้า มีพระธาตุเล็กอยู่บนพระธาตุใหญ่ชั้นที่สอง รองทั้งสี่ด้าน มี สามสิบ องค์ เรียกว่าสัมมติงสบารมี อยู่ในธาตุองค์เล็กทั้ง สามสิบ องค์นี้ ผู้สร้างได้นำเอาทองคำมาหล่อเป็นรูปพระธาตุเล็กๆ สามสิบ องค์ แต่ละองค์หนัก สี่ บาท แล้วเอาทองคำมาตีเป็นแผ่น รูปลักษณะเหมือนใบลาน เรียกว่าลานคำ สามสิบ แผ่น แต่ละแผ่นยาวศอกกำมือ คือวัดศอกโดยกำมือไว้ ไม่วัดจากปลายมือ กำมือแล้วยื่นนิ้วก้อยออกมา วัดที่สุยปลายนิ้วก้อยเท่านั้น แล้วเขียนคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าลงในใบลานคำทุกใบ ว่า เยธัมมาเหตุปัปปวา เตสังเหตุงตถาคโต เตสัญจะโยนิโรโทจะ เอวังวาทีมหาสมโน แปลว่า ธรรมทั้งหลายเหล่าใดมีเหตุเป็นแดนเกิด พระตถาคตเจ้าตรัสเหตุแห่งธรรมเหล่านั้น และเพราะเหตุเหล่านั้น พระมหาสมณะมีปกติตรัสเช่นนี้ แล้วเอาทองคำและใบลานลงไว้ในพื้นธาตุเล็กทั้งสามสิบองค์ การที่ได้สร้างพระธาตุขนาดเล็กนี้ขึ้นมา มีความหมายว่า ผู้ที่จะได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น จะต้องได้สร้างคุณงามความดีไว้ให้ถึง สามสิบ ประการ มีทานบารมีเป็นต้น จนถึงอุเบกขาปรมัตถบารมีเป็นปริโยสาร รูปชั้นล่างสุดเป็นฐานพระธาตุสี่เหลี่ยม ทางทิศตะวันออกและทิศตะวันตก ยาวด้านละ หกสิบเก้า เมตร ส่วนทางทิศเหนือและทางทิศใต้ ยาวด้านละ หกสิบแปด เมตร ด้านล่างมีใบเสมารอบสี่ด้าน มีทั้งหมด สามร้อยยี่สิบสาม ใบ มีหอไหว้ทั้งสี่ด้าน มีบันไดขึ้นหอไหว้ทุกหอ ที่หอไหว้ทิศตะวันออกชั้นบนขึ้นไป มีธาตุเล็กองค์หนึ่งที่มีลวดลายสวยงาม และได้สร้างหอครอบไว้อีกชั้นหนอ หอที่สร้างครอบมีลวดลายวิจิตรสวยงามเช่นเดียวกัน ธาตุเล็กนี้เรียกว่า พระธาตุศรีธรรมทายโลก ด้านที่สอง ถัดจากหอไหว้ขึ้นไป แต่ละด้านยาว สี่สิบแปด เมตร มีกลีบดอกบัวล้อมรอบ ทั้งหมดมีจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ กลีบ ภายในกลีบดอกบัวทำด้วยกระดูกงู เส้นลวด เป็นขอบล้อมทั้งสี่ด้าน แล้วตั้งใบเสมาบนกระดูกงูนั้น ใบเสมาในชั้นนี้จำนวน สองร้อยยี่สิบแปด ใบ ตรงกลางใบเสมาทุกใบเป็นโพรง ไม่ทะลุ สำหรับใส่พระพิมพ์ใบละองค์ บนชั้นนี้มีประตูโขงตรงกับทางขึ้นหอไหว้ทั้งสี่ด้าน พอเข้าไปที่ประตูโขงนั้น ก็จะพบพระธาตุบารมีที่กล่าวแล้ว และธาตุบารมีก็มีชื่อเรียกทุกองค์ คือเริ่มแต่ทานบารมี ทานอุตตบารมีใน ในจนครบทั้ง สามสิบ องค์ ชั้นที่สามสร้างขึ้นถัดจากพระธาตุองค์เล็ก สามสิบ องค์นั้น ขึ้นไปบนชั้นนี้จะเห็นว่ามีความกว้างด้านละ สามสิบ เมตร พื้นด้านที่สามนี้มีรูปลักษณะเป็นหลังเต่า หรือโอคว่ำ ขันตักน้ำคว่ำ อยู่บนชั้นหลังเต่าเป็นฐานของยอดพระธาตุ มีรูปเป็นสี่เหลี่ยม ล้อมรอบด้วยกลีบดอกบัวใหญ่ ซึ่งมีปลายกลีบเริ่มบานออก ถัดจากดอกบัวไปจึงมีรูปรัดเอว เหนือจากที่รัดเอวไปจะเป็นฐานจอมธาตุ ฐานนี้จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมเหอบานขึ้นด้านบนนิดหน่อย ต่อจากฐานนี้คนโบราณเรียกว่าดวงปี ดังมีอยู่ในคำกลอนว่า เจดีดิ้ว ดวงปีผลพุ่ง อยู่บนดวงปีจึงเป็นเศวตฉัตรเป็นยอดพระธาตุที่สูงสุด อยู่รอบฐานพระธาตุก็ได้สร้างบริเวณล้อมรอบติดกันทั้งสี่ด้าน มีประตูเข้าทั้งสี่ด้าน ประตูอยู่ระหว่างกลางบริเวณแต่ละด้านพอดี บริเวณยาวด้านละ เก้าสิบเอ็ด เมตร เจ็ดสิบห้า เซนติเมตร นอกบริเวณทางทิศเหนือและทางทิศใต้ มีวัดสำหรับพระภิกษุสามเณรอยู่อาศัย เรียกว่า วัดธาตุหลวงเหนือและวัดธาตุหลวงใต้ ประเพณีบุญนมัสการพระธาตุหลวงเวียงจันทร์ นอกจากนี้ในทุกๆปีจะมีการจัดงานประจำปีของประเทศลาว คือประเพณีบุญนมัสการพระธาตุหลวง ซึ่งเป็นประเพณีที่สืบต่อกันมาตั้งแต่โบราณกาลค่ะ ในวันขึ้น สิบสาม ค่ำเดือน สิบสอง ตอนบ่ายจะมีการแห่ปราสาทผึ้งและต้นกัลปพฤกษ์จากวัดศรีสัตนาคไปประกอบพิธีตามวัดสำคัญต่างๆในนครเวียงจันทร์ ก่อนจะแห่ปราสาทผึ้งเวียนรอบพระธาตุหลวงสามรอบในวันที่ สิบห้า ค่ำเดือน สิบสอง และหลังจากเสร็จงานที่พระธาตุหลวงแล้ว ในวันหนึ่งค่ำเดือน สิบสอง ก็จะมีการแห่ปราสาทผึ้งมาถวายที่วัดองค์ตื้อและวัดอินแปง จึงถือเป็นการเสร็จสิ้นพิธีนมัสการพระธาตุหลวง นับเป็นงานใหญ่ประจำปีที่จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ โดยมีประชาชนลาวและนักท่องเที่ยวมาร่วมงานจากทั่วทุกทั่วทุกสารทิศเลยทีเดียว